ครูหมิง
ค่ะ
ครูเก่ง
เขามีเจ้าของแล้ว
เก่งสบายดีเก่งสบายดีไหมนี่เลิกกับเมียหรือยัง ยังโสดอยู่
ลูกเขยลูกเขย
ลูกเขยเหรอ
ผมยังโสดครับ
ผัวเขาผัวเขา
มาทางนี้กัน อันนี้
เอาไปนู่นก่อนเหรอ อะไรก็ไม่รู้
อันนี้เป็น ครูมวยหญิงสาวเพชรชมพู จะชกวันที่31ที่ลุมพินีนี้ อันนี้ครูนัทนะคะ ครูหมิง
ค่ะ
ครูเก่ง
เขามีเจ้าของแล้ว
เก่งสบายดีเก่งสบายดีไหมนี่เลิกกับเมียหรือยัง ยังโสดอยู่
ลูกเขยลูกเขย
ลูกเขยเหรอ
ผมยังโสดครับ
ผัวเขาผัวเขา
อันนี้อีกคนหนึ่ง
แม่รู้ยังว่าแม่อ้วนหอมแก้มไปแล้ว
แม่เป็นไรแม่
ข่าวอ่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข่าวอ่อน
ไม่เป็นอะไร
แม่อยู่กับลูกกัน
มีอีกคนหนึ่ง
ใครอะ
คนนี้ลดระดับโลก
คนนี้เป็นครูมวยเหมือนกัน
ทองเหรียญเงินโอลิมปิก
อย่าบอกว่าเป็นลูกชายฉันนะ
นั่น
โอ้โห นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เซอร์ไพรส์มากมาได้ไงเนี่ย
มาบ่อย
มาช่วย
มาช่วยสอนอยู่นี่
ครับมาช่วยพี่ตุ้ม
โอ้แหม เป็นเกียรติกับน้องมาก
ฉันเนี่ยเป็นแฟนคลับของเขาตั้งแต่เขาชกมวย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาเห็นเขาดูเราเวลาไลฟ์สดเขาเนี่ยก็ ดูเราทำกับข้าวแล้วพอเสร็จปุ๊บมีอยู่วันหนึ่งอ่ะเขาก็เอา พริกแกงที่เขาเป็นอาชีพมาส่งมาให้ที่บ้านชื่อลูกเพชร แล้วมันก็อร่อยมากจริงๆไหนวันนี้เอามาเปล่า
เอามาอยู่ครับ
ไหนล่ะ
ต้องเอามาอยู่แล้ว
นี่ มันจะมีพริกแกงส้มอย่างนี้พริกแกงเขียวหวานพริกแกงมีกะปิมีอะไรอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็ห่อหนึ่งก็ทำได้หลายอย่างเลยนะ อันนี้ชื่อลูกเพชรเนาะ เอามาฝากพี่อ้วน
ใช่ครับ
อย่าให้ขาดนะ
เดี๋ยวเติมให้บ่อยๆครับเดี๋ยวเติมให้บ่อยๆครับ
แม่แต่ต้องขอแลก
แลกอะไร
ต้องได้เรียนมวยด้วย
ให้ใคร
หนู
ต้องได้เรียนมวยด้วย
ได้เลย
มาอยู่กับอีสองตัวนี้ ให้เขากอดมาทำบุญสร้างวิหาร อันนี้ ผัวเลิกกันยัง
แม่10 กว่าปีแล้ว
ไม่ถ้าเลิกอ่ะอีรุนจะเอา
อ๋อ
อันนี้มานี่ลูกเขยมานี่ก่อน ลูกมานี่โอ๊ยมาเรียนนานแค่ไหนแล้วลูก
หลายปี
จริงๆหรอพูดดังๆพูดดังๆสิแม่
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
นี่ก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งนักมวยชายที่ฉันชอบ
เป็นไรครับแม่
อะไรเนี่ย
ลูกสาว
นี่ลูกสาวแท้เลยเหรอได้แรงบันดาลใจมาจาก
รู้ให้แม่ยืน
แม่ตุ้มเลย
ทายาทไหมคนนี้ถือจะเป็นทายาทเราหรือยัง
ตอนนี้ทายาทเหลือคนนี้คนเดียว คืออันนี้เป็นมวยอาชีพไงแม่เป็นมวยอาชีพเขาก็จะรู้หน้าที่ของเขาเองตื่นเช้ามาไปวิ่งกลับมา ชกลม warm up เข้ากระสอบเตะเป้าบริหารร่างกายแต่ถ้าเป็นแบบว่าอย่างลูกค้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีก step หนึ่ง
อย่างถ้าหนูไม่มีพื้นฐานเลยมาวันแรกเนี่ย
ได้นี่ไงเลือกครูเลยให้ไปปูพื้นฐานกันข้างบน
เอาอย่างนี้ไปสอนกันบนเวทีดีกว่า สอนมวย